บือนะฮะ เข้าเขตตัวอำเภอแล้วโอ้โหนี่จะเป็นหลายกิโลนะฮะ เอา ยกได้ยกรอเลยครับยกได้ยกรอเลยครับ ยกถวายหลวงตาเลยครับยกถวายนั่งตัวตรงไม่ต้องก้มครับ คุณบอกอ้าวจับถวาย จับถวายเลยครับ ยกนั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงไม่ต้องก้มครับหลวงตาไม่ต้องก้มมากครับยกน้ำถวายเลยครับจับน้ำถวายเลย นี่ฮะบรรยากาศนะฮะ จังหวัดมหาสารคามนี่แค่ตัวอำเภอบรบือนะฮะท่านผู้ชม เอาแม่จ๋ายกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ
เราก็ลุ้นแทบแย่สุดท้ายก็ไม่ได้
ยกเลยครับยกเลยยกถวายเลยครับ นี่ฮะบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลนะครับ ยกถวายเลยครับยกนมด้วยครับยกนมด้วย ยกเลยครับยกเลย นี่ฮะหน้าโรงพยาบาลครับเคลื่อนตัวช้าตอนนี้หลวงตาเดินธุดงค์ช้าเพราะว่าคนเยอะมากครับ อย่างที่เห็นนะอย่างที่เห็นเลย นั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงไม่ต้องก้มครับ ยกน้ำถวายเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ
ยกไว้ก่อนให้หลวงตาเคาะก่อนนะครับค่อยวางครับ
ยกเลยครับพี่เอาน้ำซ้อนครับน้ำซ้อนไว้น้ำ ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกน้ำถวายหลวงตาเลย นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม นั่งตรงๆครับหลวงตาไม่ต้องก้มมากครับ เอาน้องจ๋ายกน้ำถวายหลวงตาเร็วเร็วยกน้ำก่อน อย่าให้หลวงตารอ ไม่ต้องยกครับ จับไว้หลายแป๊กจับไว้
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงครับนั่งลง
โอ้โหคนเยอะฮะ นี่แค่หน้าโรงพยาบาลนะครับ
จับไว้ครับจับไว้จับไว้แม่จับไว้ครับจับไว้ครับ จับไว้นะครับหลวงตาใกล้ถึงแล้วจับไว้ แม่เอาแว่นตาออกหลวงตาคอแตก
หลวงตามาถึงตรงปั๊มนะฮะ ปั๊ม บรเบอร์ เสียมอะ สาขาหนึ่งฮะอ่านออกเสียงถูกป่ะไม่รู้นะฮะ เอายกน้ำเลยครับคุณพี่จ๋ายกน้ำเลยคุณแม่จ๋า ยกน้ำถวายหลวงตาเลยครับ แล้วไม่ต้องก้มครับยกตัวตรงๆเลยครับ ถวายก็ยกน้ำถวายเลยครับถ้ายกก็ถวายเลย นี่ฮะคนเยอะยกเลยครับยกขึ้นเลยยกขึ้นเลย ยกถวายหลวงตาเลยครับสูงๆเลย ดูฮะดู ญาติโยม โอ้โหหลายกิโลครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วครับบ่ายโมงแล้ว เอานั่งตัวตรงๆเลยครับยกถวายเลย
พี่ถอยออกอย่างนี้
เอายกสูงๆเลยคุณแม่สองแป๊กไม่ต้องยกคุณแม่สองแป๊กไม่ต้องยกวางลงไป ไม่ต้องยกสองแป๊กแป๊กเดียวยกเลยครับยกขึ้นสูงๆเลยจับน้ำถวาย จับน้ำถวายยกเลยคุณพี่ ยกเลยครับคุณพี่ยกเลยครับ ถอดผ้าออกที่หัวก่อน
หัวออก
เอาผ้าโพกหัวออกเอาผ้าโพกหัวออกผ้าโพกหัวนะผ้าโพกหัว
ยกเลยครับยกเลย โอ้โหนี่ตรงสามแยกนะผมขอตัดคลิปก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการอัพคลิปนะฮะเพราะคลิป 5-6 นาทีนี่ก็อัพช้ามากตอนแถวนี้เน็ตมันไม่เต็มนะฮะโอ้ขอโทษนะเอาดูคลิปต่อไปดีกว่า